สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงการ add an activity or resource แบบประเภทไฟล์ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ add activity ในรูปแบบของโฟลเดอร์กันนะครับ ในที่นี้นะครับ การ add activity ในรูปแบบโฟลเดอร์เนี่ยเป็นการเพิ่มนะครับ กิจกรรมนะครับให้กับหัวข้อเราที่เป็นไฟล์ในจำนวนหลาย ๆ ไฟล์ในครั้งเดียวนะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ add an activity or resource เหมือนเดิมครับ จากนั้นครับให้เลือกหัวข้อโฟลเดอร์ครับ name นะครับ ให้เราใส่ชื่อที่สื่อนะครับ สื่อกับไฟล์ที่เราจะ add เข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมก็ใส่เป็นสื่อประกอบการสอนไปเลยนะครับ อาจจะใส่รายวิชาไปก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด enter ครับ description นะครับ ปล่อยว่างไว้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้ในช่วงของในช่องของ content นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องนำไฟล์นะครับนำไฟล์ลากเข้ามาไว้ทั้งหมดนะครับ วิธีการลากไฟล์นะครับสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมมีทั้งหมดจำนวน ห้า ไฟล์ ต้องการลากนะครับ ลากไฟล์เข้ามานะครับ ใส่ในนี้นะครับ ทีเดียวนะครับ คลิกซ้ายพื้นที่ว่างนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ drag คลุมครับ drag คลุมทั้งหมดเลยนะครับ หรือ Ctrl A ก็ได้นะครับ drag คลุมทั้งหมดเลย เลือกเลือกทั้งหมดทุกไฟล์นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายค้างไว้ครับ ค่อยๆลากมาครับ เช่นเดิมครับ ถ้าเส้นประเป็นสีแดงเรายังไม่สามารถวางได้นะครับ แต่ถ้าเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เส้นประจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ให้เราวางได้นะครับ ก็ปล่อยเมาส์ครับ รอให้ระบบอัปโหลดไฟล์ให้เสร็จนะครับ หลังจากที่ระบบอัปโหลดไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนไฟล์ที่เรา add เข้ามานะครับ ทั้ง ห้า ไฟล์นะครับ ก็จะถูกเอามาเก็บไว้นะครับ อยู่ในในในช่องอัปโหลดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ Save and Return to Course นะครับ กลับมาเช็คดูนะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อกี้เราอัพในหัวข้อสื่อประกอบการสอนนะครับ ด้านขวามือครับ เช่นเดิม เขาบอกว่ามีจำนวน หนึ่ง โฟลเดอร์นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไฟล์ของเรานะครับ ถูกอัปโหลดเข้ามาในหัวข้อนี้จำนวน ห้า ไฟล์ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นมาด้านด้านบนนะครับ คลิก Turn Edit Off ครับ เพื่อเข้าไปเช็คนะครับ ในหัวข้อสื่อประกอบการสอนนะครับ ให้เราคลิกซ้ายนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูนะครับ อ่านะครับ นี่คือโฟลเดอร์นะครับที่เราทำการเพิ่มไฟล์นะครับ สื่อประกอบการสอนเข้ามานะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ อ่านี่นะครับไฟล์จำนวน ห้า ไฟล์นะครับ ที่เราทำการอัปโหลดเข้ามานะครับ ทั้ง ห้า ไฟล์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มกิจกรรมนะครับ ให้หัวข้อนะครับในรูปแบบโฟลเดอร์นะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะมาเพิ่มกิจกรรมในรูปแบบ ยู อาร์ แอล กันครับ งั้นคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ